ยามเหมาแล้วก็เอาใส่กระทะใบบัวไปคั่วไปคั่วไปคั่ว คั่วจนกระทั่งว่าน้ำมันระเหิดออก ก็กลายเป็นเม็ดน้ำตาลทรายแดง ไม่ใช่น้ำตาลทรายขาว
ใจหล่อมาก
เจ้าปู่ย่าเองต้องทำ เพราะว่าเขาถือว่าผมเป็น ปีแรก
ใครที่มีเก้าอี้อยู่นะ ใครที่นั่งเก้าอี้ขอยกมือหน่อยยกมือหน่อย200 270
เอาละครับเชิญเลยครับ เดินออกทางนี้เลยนะครับ
ที่แถวไปเลย ได้แล้วเดินออกไปข้างนอกเลยนะครับ ได้แล้วเดินออกไปข้างนอกเลยครับ
เดินออกเลยครับ
ครับคนเข้าไปครับสลับคนเข้าไปครับได้แล้วเดินออกไปเลยครับ
แดง
สองแถวเลยครับ เอาไปครับไปคนเดียวนะครับเพื่อเอาคนเดียวนะครับตัวต้องแปลงสองคน
รับไปคนละซองคนละซอง คนละซองคนละซอง
<laughs> ขอ สวัสดีแก่ทุกท่านนะครับ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันตรุษจีน ซึ่ง ตรุษจีนประจำปีนี้ ก็คือปีงูใหญ่ นะครับ ก็คือปีมังกร ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ที่รับชมรับฟัง และ อยู่ข้างนอก ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จง ผ่านพ้นอุปสรรค ต่างๆ ที่เกิดขึ้น จงมีแต่ความสมหวัง ทุกสิ่งทุกประการที่ท่านปรารถนา ขอดลบันดาลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงช่วยดลบันดาลพิทักษ์คุ้มครองทุกๆท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดไปด้วยเถิดครับ
เป็นยังไงบ้างครับปีนี้คิดว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงครับ
ปีนี้เหรอ
ครับ
เราประชาชนนะ เราก็พูดในฐานะประชาชน ว่าทั่วๆไปก็คือว่า ไม่ถึงกับเลวร้ายมากนัก ก็ยังดีกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาช่วงโควิดช่วงอะไรนะครับมีเท่าไหร่ผมก็แจกเท่านั้นหมายถึงจำนวนคนนะครับ มีมาเท่าไหร่ผมก็ดำเนินการเท่านั้นเพราะผมก็เตรียมตัวผมมาดีแล้ว ไม่พอก็ใส่ไม้ ใส่เพิ่มครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับเสียครับ
เริ่มต้น
ที่มาวันนี้ที่เตรียมไว้ครับ
คือ ที่เตรียมไว้ 10,000
1 ซอง
ซอง
ครับ
ซองละ200
ครับ
เห็นว่าปีนี้มีเสื้อด้วยใช่ไหมเสื้อให้กับคนที่มารับอั่งเปาใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
แล้วได้แจก
แจกผมก็บอกว่า เป็นสิ่งที่ถ้าผมทำได้แล้วผมไม่มีความทุกข์ มันก็ทำไปซะ คนเราอยู่กัน พอถึง80แล้วขี้เยี่ยวก็ไม่รู้เรื่องหรอก นะ อย่า เราก็ทำไปเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ไม่สร้างความลำบากให้ใคร แค่นั้นก็เป็นสิ่งที่เราพอใจแล้ว นะถึงวันที่เราจากไป เราก็จากไปด้วยความดีก็เพียงแต่ขออย่างเดียวว่า เราอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย นะถ้าจะจากไปก็จากไปด้วยความสงบแค่นั้นก็พอแหละครับ คือสิ่งหนึ่งที่ เป็นจุดกำเนิดให้ผมทำนี่ ก็คือสำล้อ เขาบอกว่า เขาขี่รถไปตั้งแต่ตี 4 ตี 5เขาไม่รู้ว่า จะ ได้รับผู้โดยสารเมื่อไหร่ แต่ถ้าเขามาคอยที่นี่ ตั้งแต่ตี 4 ตี 5เขาได้แน่ๆเลย200นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเงิน200สำหรับเขา มีคุณค่า เพราะแทนที่เขาจะไปนั่นเขาบอกเขาเสียหนึ่งเสียค่าน้ำมัน สอง ไม่รู้ว่าจะได้ผู้โดยสารไหม สามถ้าเขาอยู่ที่นี่อดทนรอหน่อย ให้ผมทำภารกิจ ไหว้พ่อไหว้แม่ให้จบ นะแล้วเขาก็ได้แน่นอน แล้วผมก็ไม่เคยปฏิเสธว่า ไม่ให้มีเท่าไหร่ผมก็ให้ ครับ
ปีแรกครับ
ปีแรก เงิน200ที่ได้ ตาจะเอาไปทำอะไร
ผมว่าจะเก็บไว้ครับเป็นขวัญถุงครับ
อ๋อ เก็บไว้เป็นขวัญถุงไม่ใช้เหรอคะ
มันจะไม่ใช้ครับ
เพราะว่าเป็นเงินเศรษฐี
เป็นเงินเศรษฐีเลย ผมก็อยากเอาเงินคู่บารมีมา
ท่านปรีชานี่ท่านเหมือนเทวดาของคนจนไหม
ใช่ครับใช่ผมว่าเป็นท่านเทวดาคนจน
มาโปรด
ครับ
มาทุกปีไหมครับ
ผมปีแรกครับ
ปีแรก
ครับผมเห็นผมถอดใจเลยผมว่าจะไม่เข้ามาแล้ว
คนมันเยอะเหรอคะ
คนเยอะ ผมว่าผมจะไม่เข้ามาแล้ว
ปีนี้เห็นว่าเพิ่นแจกเสื้อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แจกเสื้อ ขอให้ท่าน มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
เป็นร่มโพล่มชัยไอ้พวก ราษฎรเนี่ย พวก
รากหญ้าเนี่ย
รากหญ้า
ครับ
ท่านเป็นมหาเศรษฐี ทั้งครอบครัว ให้ท่าน มี
รวย
รวยขึ้น
ยิ่งขึ้นไปเนาะ
ครับผม
ครับผม
ดีมกดีใจที่เพิ่นแจกคนยากคนจนค่ะ เพิ่นเมตตาต่อคนไร้ญาติค่ะ ขอบคุณที่เพิ่นให้ขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญก้าวหน้าก้าวตาค่ะ
คุณยายมากี่ปีละ
74 ปีค่ะ
คุณยายมากี่ครั้งแล้ว
มาทุกครั้งค่ะ
มาทุกครั้งที่ท่านแจกเนาะ
ค่ะ
แล้วเอาเงินไปทำอะไร
อันบางทีก็ซื้อกินบางทีก็ทำบุญค่ะ เอาไปทำบุญค่ะ
ยายปกติยายทำอาชีพอะไรอยู่บ้าน
ไม่มีอาชีพอะไรเลยค่ะ
ลำบากบ่
ลำบากอยู่ค่ะบ้านเช่าค่ะ
อ๋อลำบากยังไงการใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตก็อยู่สองตายายค่ะ
วันนี้ตามมาด้วยไหม
ตามาด้วยค่ะไม่รู้ไปที่ไหนค่ะ
คิดว่าเงิน200นี่มันช่วยเราได้ยังไงบ้าง
ได้ซื้อข้าวก็ได้ค่ะซื้อข้าวก็ได้กินซื้อก็ได้กินค่ะ
ได้กี่มื้อได้กี่มื้อ
ได้2 วัน 3 วันก็ยังดีค่ะ
โอ้200นี่นะ
ค่ะ
ประหยัดเอา
ประหยัดเอาค่ะ
ขอบคุณ